ไปต่อกันครับกับข่าวที่ผมว่าค่อนข้าง มีความเอ่อ เรียกว่าน่าน่าสงสารแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นการออกเอ่อออกล่าวาฬครับหลายคนอาจจะไม่ไม่ค่อยทราบเนาะเพราะว่าประเทศไทยอาจจะไม่ได้มีวาฬให้ล่าเหมือนในบางประเทศนะก็ทาง BBC เนี่ยรายงานข่าวว่า Iceland นะออกใบอนุญาตครับให้ล่าวาฬได้จนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะโดยกำหนดให้สามารถล่าวาฬได้สองประเภทก็คือ Fin whale หรือวาฬฟินนะครับกับ หมิงหมิง whale ก็คือวาฬหมิงซึ่งจะมีลักษณะที่น่าจะขนาดตัวเล็กที่สุดในบรรดาวาฬนะถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งอนุญาตให้ล่าตัว Fin whale เนี่ยสองร้อยเก้าตัวแล้วก็หมิง whale เนี่ยสองร้อยสิบเจ็ดตัวในฤดูล่าวาฬซึ่งจะเริ่มต้นในเดือนมิถุนายนถึงกันยายนแล้วก็มีกระแสต่อต้านจาก กลุ่มพิทักษ์สัตว์เนี่ย มาโดยตลอดนะแล้วก็รัฐบาลก็ออกมาชี้แจงครับว่าใบอนุญาตนี้ช่วยสร้างความมั่นมั่นคงให้กับอุตสาหกรรมนี้แล้วก็ช่วยลดจำนวน วาฬที่ไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะควบคุมได้ว่าจะให้ล่าวาฬได้เท่าไหร่นะก็ช่วย จำกัดแล้วกันไม่ให้ล่าวาฬเกินสิ่งที่รัฐกำหนดนะครับโดยยืนยันว่าการกำหนดจำนวนนี้อิงจากการ แนะนำของสำนักงานประมงในนอร์เวย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งยึดตามการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนแล้วก็แนวแนวทางการป้องกันความเสี่ยงอย่างดีเยี่ยมแล้วนะครับปกติแล้วใบอนุญาตเนี่ยจะออก ให้เขาเรียกว่าห้าปีใช่ไหมครับโดยโดยฤดูการล่าวาฬเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะใช้เวลา ในการล่าวาฬโดยปกติก็คือสามสัปดาห์มีการล่าวาฬฟินไปได้เพียงแค่ยี่สิบสี่ตัวจากโควต้าสองร้อยเก้าตัวเขากำลังจะบอกว่าจริงๆเนี่ยการกำหนดโควต้าเนี่ยมันก็ เหมือนแคปไว้แล้วนะว่าไม่ให้ล่ามากกว่านี้แล้วในความเป็นจริงก็ไม่สามารถล่าได้ขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะว่าวาฬก็หนีเนาะ โดยในปีเดียวกันเนี่ยรัฐบาลก็บางครั้งนะครับก็มีการระงับครับ ว่าให้พักการล่าด้วยนะเพราะว่ามีการพบว่ามีการใช้วิธีการล่าวาฬที่ที่ค่อนข้างโหดร้ายทารุณนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่วงระเบิดหรือว่า ศรระเบิดนะก็อันนี้เป็นเรื่องที่ กฎหมายก็ออกมาคุ้มครองเพิ่มเติมแหละว่าถ้าเกิดว่าล่าผิดวิธีหรือใช้ วิธีการที่มันทารุณกรรมสัตว์มากจนเกินไปเนี่ยก็จะก็จะเข้ามาปกป้องนะครับในขณะที่กลุ่มสิทธิสัตว์และกลุ่มสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ออกมาประณามการตัดสินใจของรัฐบาล ที่เป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมละกันซึ่งกำลังจะหมดวาระในไอซ์แลนด์เนี่ยว่ามองว่าเป็นการละเมิดการเป็นอยู่ของสัตว์คือจริงๆมนุษย์ก็เข้าไปลุกล้ำแล้วก็เข้าไปกำหนด เจ้ากี้เจ้าการเรื่องพวกนี้ของธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะบางทีเขาไปทำให้ ecosystem หรือว่าสิ่งแวดล้อมแล้วก็ระบบนิเวศของของสัตว์แล้วก็โลกเนี่ยสูญสูญสูญพันธุ์หรือสูญหายหรือว่าสูญเสียเนี่ยก็เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์นะบางทีมันก็เป็นวัฒนธรรมมันเป็นรูปแบบประเพณีบางอย่าง ที่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะถ้าไม่ปรับเปลี่ยนมันก็อาจจะทำลายโลกมากเกินไปทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในสามประเทศที่มีการ ยังคงอนุญาตให้ล่าวาฬอยู่นะครับเพื่อ นำเนื้อมาบริโภคนำไขมันมาใช้ในอุตสาหกรรมนะครับรวมถึง น้ำมันของมันก็ยังเอามาใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะในอุตสาหกรรมอย่างเช่นน้ำหอมเนี่ยนะครับก็มีการพูด ถึงหรือว่าพวกเครื่องหนังหรืออะไรพวกนี้นะครับก็มีการใช้วาฬเหมือนกันนะทั้งนี้ทั้งนั้นครับอีกสองประเทศที่ล่าหนักกว่านะก็คือญี่ปุ่น แล้วก็นอร์เวย์นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีสามประเทศนะโดย หลักๆแล้วเนี่ยก็ยังมีการอนุญาตให้ล่าวาฬโดยเฉพาะ สองพัน นี้นะครับก็คือ Fin whale กับ minke whale นะที่ถูกล่าเป็นหลักนะครับส่วน อื่นๆเนี่ยก็ถือว่าได้รับการอนุรักษ์แล้วกันนะเพราะวาฬชนิดอื่นอาจจะ มีประชากรน้อยก็เป็นไปได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมอ่านข่าวนี้แล้วก็ค่อนข้างเศร้านะเพราะว่าวิธีการล่าเนี่ยค่อนข้างโหดแต่หลายๆคนก็มองว่ามันก็เป็นการเขาเรียกว่ารักษาสมดุลของ ของสิ่งแวดล้อมแล้วกันแล้วก็ธรรมชาติทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันต้องมีผู้ล่าไง เพื่อเพื่อควบคุมแต่อย่าล่าจนมันสูญพันธุ์แล้วกันนะครับ ก็เป็นข่าวที่เอามาฝากเพื่อนๆแล้วกันว่า ประเทศที่พัฒนามากแล้วก็ยังมีเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันนะมันไม่ได้แปลว่าเขาจะ รักโลกตลอดอย่างที่เราคิดนะครับเขาก็จะมีวัฒนวัฒนธรรมอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่เข้าใจก็ได้เนาะ ใครคิดเห็นยังไงกับการล่าวาฬฝากคอมเมนต์หน่อยนะผมเองก็อ่านข่าวด้านเดียวไงก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีมันก็มากเกินไปนะเคยอ่านข่าวเรื่องของญี่ปุ่นเนี่ยล่าวาฬหนักมากๆนะปีปีหนึ่งเป็นเป็นหลักร้อยตัวเลยนะครับ